สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้กับพาพี่น้องเข้าสวนนะครับแต่เช้านะครับผมอ่าพามาเบิงนะครับอ่าหลังฉีดนะครับผมหลังฉีดอ่าปุ๋ยนะครับก็ ถือว่าโอเคนะครับผมถือว่าโอเคเนาะนะครับ การเจริญเติบโตก็ดีนะครับผม ในช่วงนี้ก็ ฉีดบำรุงเพิ่นน้ำแน่นะครับผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดแล้วนะครับผมอายุย่างเขาสามเดือนนะฮะ ย่างเขาสามเดือนแล้ว เขาก็ ใส่จะเน้นเป็นปุ๋ยฉีดเอานะครับ อย่างน้อยๆก็ทุกสิบห้ามื้อนะครับผมปุ๋ยฉีดนะครับฉีดนะฮะฉีดเร่งต้นเร่งใบนะครับ ถ้าย่างเขาสามเดือนแล้วก็ฉีดเร่งต้นเร่งใบนะฮะ ใส่ปุ๋ยเกตยี่ห้าห้าหรือสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับฉีดเร่งต้นเร่งใบเอานะฮะแล้วก็ใส่ปุ๋ย ศูนย์ศูนย์หกศูนย์หรือศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์นะครับผสมเข้าไปน้ำนะฮะ ผสมเข้าไปน้ำ ฉีดเพื่อนะครับเฮ็ดให้มันลงหัวนะครับ หรือว่าบำรุงหัวมันนะฮะ บำรุงหัวมัน ใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมนะฮะใช้ปุ๋ยโพแทสเซียมก็คือศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะฮะแล้วก็ใส่ปุ๋ยเกตยี่ห้าห้าห้าหรือสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับผสมฉีดนะครับ ดูแลรักษาไปลักษณะนี้นะครับหลักการใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยแบบนี้นะฮะใส่เน้นเป็นปุ๋ยฉีดนะครับ รอบหน้าจะ เอาเป็นปุ๋ยระเบิดหัวนะครับเป็นฮอร์โมนระเบิดหัวแบบสำเร็จนะครับผมแบบสำเร็จ อ ของเพชรดำนะฮะ จะเอาของเพชรดำมาใส่นะครับ ถือว่าโอเคครับก็ฉีด ย่างน้อยๆก็ทุกสิบห้าวันนะครับพี่น้องทุกสิบห้าวันนะครับ ก็ จะเฮ็ดให้มันเฮาเนี่ย เป็นหัวดีนะครับเพิ่มผลผลิต หลังจากที่เฮาดูแลนะครับ เอาหญ้าเอายุงเรียบร้อยแล้วนะครับเอาหญ้าเอา หยังออกจากร่องเรียบร้อยแล้วนะครับคือบอกง่ายๆว่า มันเนี่ยในร่องมันเนี่ยบ่มีหญ้าแล้วนะครับผมบ่มีหญ้าแล้วเฮาก็ฉีดฮอร์โมนบำรุงเอาหรือฉีดปุ๋ยน้ำนะครับที่ผมแนะนำนะครับ ช่วงถ้าหลังจากสามเดือนไปแล้วนะครับ อาจจะ เน้นตัวไทย หลายกว่านะครับผม เน้นตัวถ่ายหลายกว่า มันชุดนี้จะเอาออกช่วงประมาณปีใหม่นะครับ เดือนมกรานะครับเดือนมกราพอละนะครับหลังๆปีใหม่นะครับมกรากุมภานะครับอาจจะเน้นเป็นการบำรุง บำรุงหัวน้ำนะครับบำรุงหัว เพราะว่าจะเฮ็ดให้หัวมันเนี่ย ใหญ่เปอร์เซ็นต์แป้งดีนะครับผมจะเน้นเป็นศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับอย่างน้อยๆฉีดทุกสิบห้าวันนะครับการบำรุงมันนะครับฉีดทุกสิบห้ามื้อ การใส่ปุ๋ยเม็ดนี่ เต็มที่ก็บ่น่าจะเกินสองรอบนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดเนาะเป็นปุ๋ยเม็ดเป็นปุ๋ยสูตรนะครับที่เฮามาผสมนะฮะในช่วงถ้าหลังจาก สี่เดือนไปแล้วนี่ สัดส่วนใหญ่จะเป็นการหว่านบนนะครับถ้าเป็นรอบสองรอบสุดท้ายนะครับปกติเนี่ยจะใส่แค่สองรอบนะครับถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดปุ๋ยสูตรนะครับผมจะผสมแล้วก็หว่านนะครับหว่านบนดินได้เลยนะครับกับเบิ่ง จังหวะการหว่านนะครับถ้ามีดินมีความชื้นหรือฝนตกหลังฝนตกเนี่ยแหละนะครับให้ฝนตกลงมาสักก่อนนะครับหลังฝนตก หนึ่งถึงสอง วันนะครับเราก็สามารถหว่านได้นะครับเพราะว่าจะเฮ็ดให้ ปุ๋ยละลายนะครับจะเฮ็ดให้มันเฮานี่ สามารถนำไปกินมีประโยชน์มีประสิทธิภาพนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับอย่าไปหว่านแห้งนะครับถ้าดินแห้งๆอย่าไปหว่านนะครับถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดนะครับ แต่ว่าปุ๋ย น้ำ ละลายฉีดนี่ นะครับ ฉีดทุกสิบมือทุกสิบห้ามือแล้วแต่พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมปุ๋ยศูนย์ศูนย์ หกศูนย์นะครับ บางคนก็คอมเมนต์เข้ามาถามว่าถุงละเท่าใดนะครับเพิ่นว่านะครับ หาซื้อได้ก็แล้วแต่พื้นที่เด้อพี่น้องทั้งพี่ก็ซื้อร้อย ยี่สิบร้อยสามสิบบาทนะครับผม อของศูนย์ศูนย์หกศูนย์ถ้าเป็นปุ๋ยเกตยี่ห้าห้าห้าจะถือซื้อถุงหนึ่งกับประมาณสามสิบบาทนะครับผมเฮาก็สามารถนำมาฉีดได้ นะครับ ได้หลายไร่นะครับได้หลายไร่นะฮะ ผู้ใดเฮ็ดแบบ ปลูกมันเนี่ย ถ้าหลังจากที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็ เล่นเป็นปุ๋ยฉีดเอานะครับผมจะเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาเพิ่มมากขึ้นนะฮะเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาหลายว่าง่ายๆว่าสิได้อัตราต่อไร่เนี่ยสูงนะครับ แต่อัตราต่อไร่สูง เฮาก็ฉีด เฮาเน้นตัวท้ายเป็นหลักนะครับ อ่าเฮาเน้นตัวท้ายเป็นหลักถ้าสมมุติว่าอายุสี่เดือนขึ้นไปจังซี่เนาะสมมุตินะครับสมมุติว่าอายุสี่เดือนแล้วบัดที่นี้เฮาก็เน้นเป็น สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ สองช้อนแกงจังซี่นะครับแล้วก็เน้นตัวท้ายก็ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ สี่ช้อนแกงนะครับทั้งหมดหกช้อนแกงการละลายน้ำยี่สิบลิตรแล้วก็ฉีดพ่นได้นะครับ ไร่หนึ่งนะครับตามปกติผมฉีดอยู่ประมาณ อ่า สามสิบลิตรประมาณสามสิบลิตรก็ ฉีดทั่วแปลงหนึ่งไร่นะครับผมหนึ่งไร่ ประมาณถังกว่าๆนะครับถังครึ่งนะฮะ สามารถฉีดได้ นะครับผมก็บ่ได้เปลียงหลายนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดไร่บ่หลายนะครับหาไร่สิบไร่จังซี่นะครับเฮาก็ เน้นเอาเป็น เน้นเอาเป็นได้จำนวนหลายดีกว่านะครับผมเฮาบำรุงดีๆนะครับบางคนเฮ็ดยี่สิบ สามสิบไร่นะครับได้ไร่หนึ่งก็ เฉลี่ยถูกไร่ละ สองสาม ตันนะฮะ แต่ว่า ถ้าเฮาเฮ็ดให้มีคุณภาพนะครับเฮ็ดให้มีคุณภาพไร่หนึ่งตกเจ็ดตันแปดตันนี่ก็ถือว่าโอเคครับ เจ็ดถึงสิบ ตันเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับเฮาบำรุงการฉีดปุ๋ยนะครับ ฉีดปุ๋ย ใส่เพิ่นดูๆนะครับบำรุงดูๆนะครับผม เขาเน้นเป็น หลังจากสี่เดือนไปแล้วเขาเน้นโพแทสเซียมนะครับบำรุงหัวนะครับเฮ็ดให้มันลงหัวเอาไปเลี้ยงหัวได้หลายขึ้นนะครับผมเขาเติมอยู่เรื่อยๆนะครับพี่น้องว่าง่ายๆว่าเขาเติมอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าต้องไปบำรุงหัว นะแต่ว่าก็เลี้ยงลำต้นไปนำ นะฮะตัวก็เลี้ยงลำต้นไปนำแล้วก็ เขาเน้นเป็นตัวหัวเป็นหลักบาดนี้นะครับ หนึ่งถึงสามเดือนนะครับเขาก็ เน้นเป็น บำรุงต้นบำรุงใบ นะครับผมบำรุงต้นบำรุงใบหลังจากสี่เดือนไปแล้วเขาก็เน้นเป็น บำรุงหัว บำรุงต้นบำรุงหัวคือกันแต่ว่าเขาก็เน้นเป็นตัวบำรุงหัวหลายกว่านะครับพี่น้องนี่คือหลักการคิด เห็ดมันนะครับเห็ดสวนมันเขาต้อง คิดลักษณะนี้นะครับผมไปในทิศทางที่ว่าในช่วงอายุสี่เดือนเนี่ยเริ่มเป็นหัวออกหัวเบิดละแต่ว่าบางคนเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่า อายุมันเนี่ยขนาดสี่เดือนยังบ่มีหัวเด้หนึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับดินสองขึ้นอยู่กับสายพันธุ์บางสายพันธุ์นี่ อายุสี่เดือนยังเท่านิ้วมือนึงนะครับผมแต่ว่าสายพันธุ์ที่ผมเรียกปลูกก็คือเป็นพันธุ์อีเหลืองนะครับพันธุ์อีเหลืองแล้วก็ พันธุ์แปดหนึ่งนะครับสายพันธุ์แปดหนึ่งนะจะเป็นหัวเร็วนะครับผม อายุสี่เดือนนี่หัวทอแขนแล้วนะครับผม แล้วถ้าเฮาบำรุงให้ปุ๋ยโพแทสเซียมไปตลอดนะครับ ทุกสิบห้ามือทุกสิบห้ามือนี่บ่ขาดเนี่ยนะครับส่วนเขาจะได้ถอนนะครับ เก้าถึงสิบสองเดือนนี่ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องถ้าผู้ใดเฮ็ดให้นะครับได้ จำนวนตันเนี่ยต่อไร่นี่ต่ำนะครับเอาสูตรของผมไปใส่เด้อนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับได้ผลดีนะครับให้พี่น้องนำไปใส่นะครับเอาปุ๋ยฉีดนี่นะครับฉีดทุกสิบห้ามืออย่างหน่อยๆถ้าผู้ใดบ่มีเวลาเนาะผู้ใดปลูกไว้นี่สิบไร่จังซี่ ขยันฉีดเอานะครับผมเฮาเฮ็ดสิบไร่ก็สามารถได้ เป็นร้อยตันนะครับผมเป็นร้อยตันหรือว่าเกือบถึงร้อยตันแน่นอนนะครับผมถ้าเฮาเฮ็ดดีๆดูแลดีๆหนึ่งอย่าให้มีหญ้าในร่องมันนะครับผม อย่าให้มีหญ้าในร่องมันสองเฮาขยันฉีดนะครับฉีดปุ๋ยโพแทสเซียมหรือปุ๋ยบำรุงหัวหลังจากอายุสี่เดือนไป ฉีดอย่างน้อยเดือนหนึ่งนี่สองครั้งนะครับทุกสิบห้าวัน นะครับ จะเฮ็ดให้หัวมันใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงเนี่ยครับ ปุ๋ยโพแทสเซียมบำรุงหัวปุ๋ยระเบิดหัวก็คือศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์นะครับผม ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์นะครับให้เน้นนะฮะแล้วก็ใส่ปุ๋ย สี่ สิบหก ศูนย์ มาผสมแค่นิดหน่อยนะครับแล้วก็บางสูตรพี่น้องเพิ่นก็นำเป็นขี้หมูหมักนะครับมาผสมปุ๋ยฉีดแห้งดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมผมก็เคยไปเอามาฉีดคือกันแต่ว่ามันไกลผมก็เลยบ่ได้ไปนะครับเป็นน้ำหมูนะครับน้ำล้างหมูน้ำหมักอ่าที่เพิ่น ให้เฮาไปเอาฟรีเลยนะครับแต่ว่า ไปเอามาฉีดนี่ก็ถือว่าสุดยอดครับหลักเอามาผสมแม่ปุ๋ยเฮา ในช่วงอายุมั่น สามสี่ เดือนนี่ถ้าเป็น พวก เป็นน้ำหมูนะครับ น้ำขี้หมูหมักเนี่ยนะครับเราก็มาผสมโพแทสเซียมเข้าไปผสมโพแทสเซียมกับซื้อศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับผสมละลายแล้วก็ฉีดนะครับนำมาฉีดก็มีประโยชน์คือกันนะครับได้ผลดีลดต้นทุนของเฮานะครับถ้าผู้ใดเฮ็ดจังซั่นได้แห้งดีนะครับแต่ว่าให้น้ำศูนย์ศูนย์หกศูนย์มาละลายผสมเข้าไปหรือใส่ปุ๋ยเกตศูนย์ศูนย์หกศูนย์ เข้าไปผสมแล้วก็นำมาฉีดได้ทุกสิบห้ามืองามแท้นะครับบ่จำเป็นต้องทุกสิบห้ามือนะครับสิบมือเขาฉีดเท่านึงก็ได้เดือนนึงเขาฉีดสองครั้งสามครั้งก็ได้นะครับเพราะว่าเขาก็ให้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ปุ๋ยเขาไปเรื่อยๆนะครับอย่าให้ขาด ถ้าได้ปุ๋ยบ่ขาดมั่นเนี่ยได้ผลผลิตสูงแน่นอนครับพี่น้อง ครับผม คลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ